นับวันตั้งตาเฝ้าหาเฝ้า คอย เหงาใจซึมโศกสวง คอยหาเธอ หลับตื่น ถึงเธอเรื่อยไป คิดถึงเขา
ที่คร่าวๆเขาลองกันมานานแล้วนะครับ ป๋ามาจากเป็นตู้ sub bass สิบแปดนะครับเมื่อกี้ลองสิบห้าบอกไม่สะใจขอสิบแปดแล้วกันของเดิมป๋ามีชาตรีอยู่แล้วเนาะนะครับชุดใหญ่ทั้งเซ็ตเลยเป็นชุดเครื่องไฟอันนี้ก็เอามาไว้ใช้พูดในวัดก็เป็นชุดย่อมๆ สิบแปดแรงกว่านะสำหรับวันนี้ขอบว่าป๋า
ฮะ
สิบแปดแรงกว่าสิบห้าเนาะนะครับราคาไม่หนีกันนะ ป๋าอยู่แถวไหนนะ
สมุทรปราการอยู่นี่อ่ะสวนส้มวัดสวนส้มบางมะเขือ
อ่าเครื่องไฟชื่ออะไรครับ
ฮะ
เครื่องไฟชื่ออะไร
ก็ของวัดเนี่ยเราไม่ได้มีชื่อ
อ๋อยังไม่มีชื่อตั้งอะไรนะ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วขอบคุณทีมงานด้วยนะเจ้าของตังค์อยู่นู่นเจ้าของตังค์อยู่ ขอบคุณนะครับ โอเค